สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียมารีวิวนะครับผมรีวิวผ้าห่มนะครับจากแมกนัมนะครับผมตอนนี้นะครับแมกนัมนะครับไอศครีมวอลนะครับผม จัดโปรโมชั่นนะครับ กับ Grab นะครับ เฉพาะ ไอศครีมวอลนะแล้วเป็นแบบเป็นแมกนัมด้วยนะ และจัดโปรโมชั่นกับ Grab ด้วยนะครับสามอย่างนะคือคุณต้องซื้อไอศครีมวอลนะครับ และเป็นไอศครีมวอลที่เป็นแมกนัมนะครับ รวมถึงแล้วสั่งผ่าน Grab นะครับ ถึงจะได้นะครับผม ผ้าห่มนะครับ limited นะครับของแมกนัมนะครับ มูลค่า 299 บาทนะครับ นี่อย่างนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากได้นะฮะก็ไปสั่งนะครับ แม็กไอศครีมแมกนัมนะครับ แล้ว มันจะมีโปรโมชั่นอยู่ใช่ไหมเราก็กดใช้โปรโมชั่นนะครับ ก็จะต้องสั่งแมกนัมทั้งหมด 7 แท่งฮะ7แท่งนะครับ มูลค่า 350 บาทนะครับ ซื้อ 7 แท่งมูลค่า 350 บาทนะครับ แล้วเอามาส่งนะครับผ่าน Grab นะครับ อาจจะต้องบวกค่าส่งไปอีก 10 บาทเป็น 360 นะครับ 360 ไม่พอนะฮะถ้าเกิดว่าคุณสั่งเป็น รส cookie and cream นะฮะคุณต้องเพิ่มไปอีก 10 บาทต่อ 1 แท่งนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราสั่งแบบแมกนัมธรรมดาหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นแอลมอนด์อย่างเงี้ยรุ่นคลาสสิกกับแอลมอนด์นะครับ ก็ 350 บาท แต่ถ้าเกิดว่าเอารส cookie and cream ที่เป็น white choc นะครับ ก็จะต้องเพิ่มอีกแท่งละ 1 บาทนะครับ รสนี้นะครับ เพิ่มอีกแท่งละ 1 บาทนะครับ จากโปรโมชั่น 350 ก็สมมติสั่ง 1 แท่ง จาก 7 แท่งเนี่ย เราสั่งไอเนี้ยมา 1 แท่งนะครับ ก็จะเป็น 360 นะครับ อันนี้ไม่บวกค่าส่ง นะครับ ก็คุณก็จะได้นะครับ ผ้าห่มนะครับ ก็โอ้โหยากมากเลย <laughs> ต้องสั่งไอศครีมวอลแมกนัมทั้งหมด 7 แท่งนะครับ ผ่าน Grab เอามาส่งที่บ้านนะครับ คุณถึงจะได้ผ้าห่ม1 1 1 1 1ผ้าเขาเรียกอะไรล่ะ1พับนะครับผ้าห่มเรียกว่า1พับแล้วกัน <laughs> จำไม่ได้ว่าหน่วยนับคืออะไรนะครับ ทั้งหมด 7 แท่งนะครับ 1 ผืนอ่ะผ้าห่ม1ผืนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในรูปมันเป็นอย่างนี้นะครับเอาล่ะ เรามาดูหน้าตากันละกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับแล้วฟรีผ้าห่มแมกนัมรุ่น limited 299นะครับก็300อ่ะซื้อไอศครีม350ขั้นต่ำแล้วคุณจะได้ ผ้าห่มนะครับราคา299ก็ตีไป300นะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะฮะนี่ฮะ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เทียบกับฝ่ามือเฮียนะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นรูป สีน้ำตาลนะครับผมแล้วก็ออก ตัดกับ น้ำตาลเข้มนะครับ limited นะครับผ้าห่ม limited แมกนัมนะครับ94 คูณ 140 เซนติเมตรสำหรับห่มนะครับผมก็ซักให้แห้งก่อนนะครับตัวนี้ ก็สำหรับ บางร้านที่ขายไอศครีมแมกนัมแล้วก็เราขายไอศครีมวอลนะครับที่ลงร้านอยู่ใน Grab นะครับก็ถ้าเรากดเข้าไปใช้โปรโมชั่นก็จะมีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าบางร้านยังไงเนี่ยโทรศัพท์ไปถามที่ร้านก่อนว่ายังมีผ้าห่มเหลือไหมนะยังมีผ้าห่มเหลือไหมถ้าเกิดว่าของหมดแล้วคุณไปซื้อเนี่ยก็ไม่ได้นะครับต้องถามก่อนนะครับเพราะว่าจนกว่าสินค้าจะหมดเพราะไม่รู้ว่ามันจะหมดหรือเปล่านะตัวนี้โอเคเป็นยังไงเดี๋ยวเฮียมาดูกัน ผ้าห่มนะครับมูลค่า299เป็นแบบ limited edition นะคุณ มันยากอะจริงๆต้องซื้อตั้ง7แท่งอ่ะ นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ มี มันค่อนข้างเป็นเหมือน นุ่มๆหน่อยนะมันก็เป็นขนๆน่ะนะครับ มี อะไรอ่ะมีตัวพับเป็นรูปแมกนัมนี้นะครับ เอ้ยมันนุ่มนะ แต่ว่าก็เอาไว้ใส่ที่รถอ่ะได้ นะครับตัวนี้ แล้วก็ เป็นรูปแท่งไอติมนะครับแบบนี้นะ ใช้ได้อยู่นุ่มอยู่แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น ตาของแมกนัมนะครับแบบนี้นะครับก็ เอาไว้แบบเดินทางเนี้ยได้ให้เด็กๆห่มมาได้นะครับก็ประมาณ140 เซนติเมตรนะครับ ก็สำหรับเด็กๆอ่ะโอเค แต่ว่าถ้าสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะต้องเหมือนเอามาห่มอยู่ตรงโซฟาอะไรอย่างเงี้ยช่วงหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับกำลังดีนะครับ ราคา299อ่ะ 299อ่ะเยอะแบบลองสั่งมาดูแล้วกันเขาอุตส่าห์ทำโปรโมชั่นอ่ะ แบบทำโปรโมชั่นสั่ง Grab เท่านั้นนะแล้วก็แบบแมกนัมทั้งหมด7แท่งอ่ะ แล้วแบบบางที่อ่ะ ก็ต้องมานั่งค้นว่าไอศครีมวอลขายร้านไหนอะไรเงี้ยต้องไปค้นก่อนไม่ใช่ทุกร้านที่แบบขายไอศครีมวอลทาง Grab อ่ะมันต้องมีคนที่ลงทะเบียนเท่านั้นอะไรเงี้ยหรือว่า เปิดลิงก์เข้าไปจากไอ LINE Official ของวอลแล้วเขาก็จะมีเหมือนแบบโฆษณาอยู่ใน LINE อ่ะแล้วเรากดเข้าไปแล้วมันก็จะลิงก์เข้า Grab แล้วเราก็สั่งจากในนั้นใน Grab ในนั้น <laughs> แล้วก็ร้านที่แบบอยู่ตรงนั้นเลยอะที่แบบมันโชว์ขึ้นมา พอดีโชคดีมากแบบแถวจังหวัดเฮียเขามีแบบร้านที่แบบขายอะไรเงี้ยเราก็เลยลองโทรศัพท์ไปถามดูแบบก็ยังมีอ่ะก็ยังมีแบบ ยังมีร้านที่เขาแบบเอามาทำโปรโมชั่นอ่ะแต่คือร้านคือมันไม่ใช่ร้านใหญ่อ่ะร้านแบบอยู่ไกลมากอ่ะห่างจากตัวเมืองมากเขายังแบบ เขาแบบขอมาเพื่อทำโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบลองซื้อมานะฮะก็ เอาตรงๆคือก็อยากได้แล้วก็อยากกินไอติมด้วย <laughs> แล้วก็เหมือนแบบค่อนข้างคุ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันเนี้ยเฮียก็ ใช้ Grab ครั้งแรกเลยเพราะว่าไม่ค่อยเคยใช้อะไม่คิดก็เป็นคนแบบ ไม่รู้สึกว่า10 บาทมันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องจ่ายอ่ะถ้ามันไม่ใช่แบบไม่มีเวลาจริงๆอะไรเงี้ยเฮียก็ออกไปซื้อเองได้แล้วเฮียก็ชอบออกไปข้างนอกมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่ารอบนี้คือมันต้องสั่งเท่านั้นไงมันไปซื้อที่ร้านไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมเราก็เลยแบบงั้นก็สั่ง Grab ละกันเพิ่มอีก10 บาทนะครับวันนี้สั่ง Grab ครั้งแรกอ่ะ ปรากฏว่า ลดไปเลย100อ่ะ370กว่าบาทอ่ะบวกค่าขนส่งแล้วแบบลดไปอีก100ใช้แบบ wallet ก็คือแบบใช้ครั้งแรกทีนี้ก็เติม wallet เข้าไปอย่างเงี้ยเราก็ได้ส่วนลดเลย100อย่างเงี้ยก็แบบ คือคุ้มมากๆนะแต่ว่าถ้าใครที่แบบซื้อครั้งแรกแล้ว ก็ได้ส่วนลด100อยู่แล้วอะไรเงี้ยสำหรับคนที่จ่ายด้วย wallet นะครับสมัคร Grab อะไรเงี้ยแล้วก็จ่ายด้วย wallet ก็คุณก็ได้ลด100อยู่แล้วอะไรเงี้ยสำหรับคนที่ใช้ครั้งแรกแล้วก็ใช้ wallet นะครับ แต่ได้ครั้งเดียว <laughs> ตอนที่เข้าระบบอ่ะได้ครั้งเดียวนะครับก็ไปใช้กันนะครับแล้วก็ใช้ Grab กันแล้วก็ไปเอาแบบของรางวัลไปเอาเหมือนของแถมอะไรเงี้ยเฮียก็รู้สึกว่าอันนี้มันคุ้มที่สุดละนะครับเพราะ ว่าร้านอื่นอาจจะลดแค่ลด100ใช่ไหมอันนี้ลดด้วยแถมได้ของด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยเอามารีวิวให้ทุกคนฟังกันนะครับว่าเดี๋ยวตอนนี้บอนะ แบบ แจกนะครับผ้าห่มนะครับมูลค่า299นะครับของแม็กนัมนะครับคุณต้องไปซื้อผ่าน Grab เท่านั้นนะครับมันยากเฮียก็เลยเอามารีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงนะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับสวัสดีครับ